ก่อนอื่นงานในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวนะครับศูนย์สมองของโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับ นะฮะอย่างที่เห็นสโลแกนข้างหลังนะครับ Reboot Your Brain นะครับก็คือ ทำยังไงนะให้สมอง ที่เราอาจจะขาดตกบกพร่องไปบ้างนะครับบูตกลับขึ้นมานะให้สมองมันดีขึ้นกว่าเดิมนะครับนะทำให้การ ใช้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันจะได้ใกล้เคียงกับปกตินะครับหรือดีกว่าเดิมนะครับ นะในสิ่งที่ เกิดขึ้นนะครับบางคนอาจจะดูเหมือน ปกติอยู่แล้วนะครับแต่ในความปกติมันอาจจะมีสิ่งผิดปกติที่มันเกิดขึ้นอย่างฉับพลันนะ ซึ่งถ้าเราสามารถตรวจค้นได้เจอก่อนนะครับนะอันเนี้ยผมว่าเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะครับแต่ถ้าเกิดอยู่ดีๆมันเกิดขึ้นมาแล้วนะฮะเช่นเกิดเส้นเลือดสมองตีบฉับพลันหรือว่าเส้นเลือดสมองแตกฉับพลันเนี่ย ต้องคิดถึงแพทย์ก่อนนะครับนะต้องรีบมารักษานะฮะ นะเพราะฉะนั้น ยิ่งช้านะครับที่เราบอกว่า time is brain เวลาคือสมองนะครับนะยิ่งช้าสมองยิ่ง ถูกทำลายนะครับยิ่งสูญเสียเซลล์สมองไปนะครับ
คือสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ การที่เราจะรู้ว่าเราผิดปกติยังไงเนี่ยเป็นคำถามที่คำถามดีมาก เราสิ่งหนึ่งที่ผมไม่อยากให้พวกเราคิดคืออย่าคิดว่าเป็นโรคของคนแก่ ไม่มีคำว่าโรคของคนแก่นะฮะแต่เป็นโรคของความเสื่อม ตอนนี้ในโลกของความเสื่อมเนี่ยมันจะมีว่าเสื่อมเร็วกว่าปกติ หรือเสื่อมตามเวลา ในปัจจุบันนี้เนี่ยคำว่าเสื่อมตามเวลานี่เรายืดไปได้เยอะละ ในอดีตเนี่ยคนเราอยู่ได้ไม่ยืนปัจจุบันนี้คนเราอายุยืน แต่สิ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอายุยืน เราต้องมองว่าการที่มีอายุยืน เป็นสิ่งซึ่ง ดีที่สุดสำหรับชีวิตแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นภายใต้เงื่อนไขว่า เราต้องเป็นคนที่อายุยืนและมีคุณภาพชีวิตที่ดี คุณภาพชีวิตที่ดีนะครับไม่ใช่เฉพาะร่างกายที่แข็งแรง แต่สิ่งซึ่งสำคัญที่สุดที่ สำคัญมากกว่าคำว่าร่างกายคือ สมองต้องแข็งแรงเพราะฉะนั้นการที่เราจะรู้ว่าอะไรที่ผิดปกติ ส่วนหนึ่งคือคนรอบข้างที่ดูว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลง ขณะเดียวกันผมอยากจะให้พวกเรา นะครับ พลอตหรือว่าจดไว้อย่างหนึ่งว่าถ้าเราเคยทำอะไรได้แล้วเราทำได้ไม่ดีเท่าเดิม อันนั้นคือเราตกลง คำว่าเราตกลงจาก curve เราตกลงในอัตราเท่าไหร่ คือแนะนำให้ทุกคนมีการทำงาน ไม่ว่าอายุเท่าไหร่80ก็ต้องทำงานแต่ในลักษณะงานที่ทำไม่ใช่งานเหมือนเดิมแต่เป็นงานที่ใช้สมองทำให้สมองดี เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอว่าเราไม่สามารถทำเหมือนเดิมได้ คำถามถัดไปคือมีปัจจัยอะไรที่ทำให้เราไม่เหมือนเดิม ตัวที่สำคัญที่สุดนะครับที่ทุกคนลืมคือ การตรวจร่างกายการตรวจร่างกายและการ check up เนี่ย มีผลมากเราอาจจะเจอบางอย่างซึ่งเป็นตัวบ่งบอกว่า เราต้องทำการดูแลตัวเองเพิ่มขึ้นกว่าเก่า เพราะนั่นคือจุดที่สำคัญที่สุด ผมไม่ทราบว่าอาจารย์อภิชาติจะมีอะไรเสริมเพิ่มเติมไหมครับผม
ก็ที่จริงส่วนใหญ่โรคทางระบบสมองนะครับถ้าเกิดจากเส้นเลือดตีบเนี่ยมันอาจจะมี บางคนอาจจะมีอาการเตือนขึ้นมาก่อนนะครับเช่นอาจจะมีอาการชาหรืออ่อนแรงหรือพูดไม่ชัดนะครับหรือตามัวมองไม่เห็นนะฮะอย่างที่อาจารย์ ในสโลแกนเราเรียกว่า be fast นะครับ ซึ่งพวกนี้อาจจะมีสาเหตุอยู่เหมือนกันนะครับเช่นอาจจะมีไขมันในเลือดสูงความดันโลหิตสูงมีเบาหวานมีการสูบบุหรี่ขาดการออกกำลังกาย นะครับอาจจะมีความเครียดภาวะการนอนหลับไม่พอเพียงนะพวกนี้อาจจะมีส่งผลและทำให้เกิดเส้นเลือดสมองตีบฉับพลันได้ นะส่วนเส้นเลือดสมองแตกเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นแตกแบบโดยทั่วไปเนี่ยจะสัมพันธ์กับความดันโลหิตสูง นะครับจะมีอีกลักษณะหนึ่งที่เป็นลักษณะแตกที่เกิดจากความผิดปกติของเส้นเลือดเนี่ยตั้งแต่กำเนิดนะครับเช่นเส้นเลือดโป่งพองหรือเส้นเลือดขอด ซึ่งพวกนี้ อย่างที่อาจารย์ธนศักดิ์บอกนะครับการตรวจการวินิจฉัยเช่นการทำ CTA angiogram หรือการทำ MRI MRA นะฮะพวกนี้มันสามารถ detect ความผิดปกติได้ก่อนที่มันจะเกิดเหตุการณ์เส้นเลือดแตกเกิดขึ้นนะครับ
คือทั้งหมดเนี่ยที่อยากจะแนะนำนะครับ การตรวจเช็คร่างกายขอให้ตรวจด้วยเครื่องมือที่ดีมากๆเพราะว่าบอกเลยว่าถ้าเครื่องมือไม่เซนซิทีฟตรวจมาอาจจะไม่เจออะไร เราอย่าเป็นคนไทยคนจีนหรือคนรุ่นเก่าที่ว่า เห็นแล้วมีโรคไม่ใช่เราเห็นทุกอย่างก่อนที่จะมีอาการ จากจุดนั้นเราค่อยมาดูว่าเราจะทำอย่างไรให้ ของที่ผิดปกตินะฮะไม่เปลี่ยนแปลงแย่ลงเร็วเกินไป ขอให้จำไว้ข้อเดียวว่า อย่าใช้คำว่าเป็นโรคคนแก่ เราไม่เคยมองคนอายุ90ปี ว่าคนนั้นผ่าตัดไม่ได้ทำนู่นไม่ดีทำนั่นไม่ได้ สิ่งซึ่งเรามองคือถ้าเขาอายุ90ปี หน้าที่แต่ละส่วนเขาเป็นอย่างไรไหวหรือไม่มีความเสื่อมมากไหมในการที่จะทำการรักษาต่อ ความหมายคืออะไรบ้างยกตัวอย่างว่าถ้าเป็นโรคที่ต้องผ่าตัด โรคที่ต้องนะฮะต้องคือคำว่าต้องคำถามถัดไปคือ ไม่ใช่ว่าโรคที่ต้องผ่าตัดจะผ่าตัดได้เสมอไปอยู่ที่ความพร้อมความพร้อมไม่ใช่อยู่ที่การมองอยู่ที่การตรวจ ถ้าเราตรวจเจอว่าหัวใจก็ไม่ไหวตับไม่ไหวไตไม่ไหวโรคที่ต้อง ก็อาจจะผ่าไม่ไหว เพราะฉะนั้นทุกอย่างอย่าใช้คำว่ามองหรือคิดว่าแก่ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนฝึกสมอง สิ่งหนึ่งนะครับสมองทุกส่วนมีความสำคัญหมด รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสแม้กระทั่งอารมณ์ เป็นลักษณะของความจำเน้นในการใช้ ออกกำลังกายเล่นกีฬาอันนั้นทำให้สมองดี มีสองส่วนนะครับ ความจำในแง่ของร่างกายที่ขยับ กับอีกหนึ่งการออกกำลังกายทำให้สมองหลั่งสารบางตัวซึ่งช่วยในสมอง แต่ขณะเดียวกันอย่าลืมฝึกอย่างอื่นด้วยอาหารการนอน และถึงตอนท้ายผมก็ยังเน้นเหมือนเก่าว่าการตรวจเช็คร่างกายเป็นส่วนสำคัญที่สุด นะครับซึ่งตรงนี้เราจะรู้ล่วงหน้าได้ เทคโนโลยีเป็นองค์ประกอบ นะครับ ความสำคัญที่สุดของเทคโนโลยีคือการเลือกใช้ของที่ถูกต้อง นะครับแล้วเราก็ เมื่อไหร่ที่เราพูดถึงเทคโนโลยีตอนนี้สิ่งหนึ่งถ้าเราพูดไป ถึงเวลามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นช่วงๆตามเวลา ของเราที่นี่เรามีตัวที่เราเรียกว่าไซโคลตรอนเรามี PET scan ซึ่งสามารถตรวจเช็คหลายอย่างได้ อาจารย์อาจจะได้พูดถึง PET scan ในแง่ของพาร์กินสันในแง่ของอัลไซเมอร์ disease Alzheimer disease หรือโรคความจำเสื่อมเป็นส่วนหนึ่งในโรคความจำเสื่อมแต่ที่เราพบเยอะขึ้นเพราะ คนเราอายุเยอะเพิ่มขึ้น เรามี MRI scan MRA scan เรามีเทคนิคการทำหลาย ๆ อย่าง ซึ่งเราสามารถดูเส้นเลือดได้ดู vessel wall หรือผนังของเส้นเลือดได้ เรามีการตรวจของ MRS เรามี fiber tract และตัวที่สำคัญอาจหนึ่งที่เราอาจจะบอกคือเรามีคำว่า functional MR ซึ่งดูว่า หน้าที่ของสมองแต่ละส่วนทำงานอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยในตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง ในห้อง angiogram ที่เวลาพวกเราขึ้นไปข้างบนนะครับเราจะเห็นว่าเราสามารถฉีดสีดูได้ละเอียดมากและในปัจจุบันเนี่ยทีมงาน เราคิดว่าทีมงานของเราอยู่ในความพร้อมซึ่งใช้ได้มากๆทีเดียว นะครับ PET scan อาจารย์อาจจะกล่าวถึงเทคโนโลยีของ PET scan ว่าช่วยในสมองอย่างไรบ้าง ครับผมอาจารย์
ก็อย่าง PET scan เนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกเป็น functional scan นะครับ มันแตกต่างจาก MRI หรือ CT scan โดยการทำ PET scan น่ะเป็นการวินิจฉัยเฉพาะโรคนะครับ เช่นผู้ป่วย เป็นพาร์กินสันเกิดจากการขาดสารโดปามีน สารที่เราผลิตจากไซโคลตรอนออกมาก็คือเป็นโดปามีนที่ tag กับรังสีแล้วก็ฉีดเข้าไปนะเพื่อให้ไปจับกับเซลล์โดปามีนในสมอง แล้วก็สแกนดูนะครับว่าคนไข้ขาดโดปามีนไหมคนไข้ที่เป็นอัลไซเมอร์นะครับมีความเสื่อมของ สมองนะครับ พวกนี้มันจะมีโปรตีนผิดปกติที่ว่าชื่อว่า beta amyloid protein นะครับเข้าไปจับกับสมอง แล้วก็สามารถสแกน amyloid protein ได้ ดูกลูโคสนะฮะดูฟังก์ชันของการทำงานของสมอง ก็ใช้ FDG PET scan ได้ ซึ่งเป็นการวินิจฉัยเฉพาะโรคนะครับ ให้ความแม่นยำค่อนข้างสูงนะครับ อยากจะเพิ่มเติมของอาจารย์นศักดิ์ในห้องผ่าตัดนะครับ นอกจากการที่ว่ามีคุณหมอผ่าตัดฝีมือดี พยาบาลทีมงานที่ดีนะครับ เรายังมีอันหนึงที่เรียกว่า intra operative monitoring นะครับนะมีการ record อาการผู้ป่วยโดยใช้เครื่องมือพิเศษนะฮะเพื่อดูว่าณหัตถการที่ทำตรงนั้นนะ มันมีอะไรเกิดขึ้นไหมถ้ามีอะไรเกิดขึ้นปุ๊บเครื่องมือตัวนี้มันจะ detect ไปที่ technician technician detect ที่แพทย์ นะครับแล้วแพทย์ก็กลับมาที่ผู้ป่วยมาดูว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรเกิดขึ้นไหมซึ่งการแก้ไขอ่ะมันไม่ใช่ว่าหลังผ่าตัดแล้วเรามาดูคนไข้อีกทีนะมันแก้ไขณขณะที่ทำการผ่าตัดตรงจุดนั้นเลย นะครับก็อยากจะขอฝากศูนย์สมองโรงพยาบาลกรุงเทพไว้นะครับนะอย่างผมเรียนนะ Smart นะครับนะเรามี Specialist นะครับ เป็น Modern Medicine นะครับ Advanced A คือ Advanced Technology นะครับ R คือ Reputation นะครับ เราไป JCI นะครับaccredit ให้นะครับ สุดท้ายคือ T นะครับ คือ Advanced Technology นะครับนะยังไงถ้ามีโรคทางระบบสมอง คิดถึงศูนย์สมองโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับ